ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเราสองคนด้วยนะคะ <laughs>
ขาดแค่ดอกไม้ค่ะตอนนี้
ฉากหลังสวยมากนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยเรา สองคนตั้งใจเลือกมา เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเข้ากอง แล้วก็ผ่านดราม่ากันมาก็เยอะ จะเป็นนางงาม จะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคำว่า LGBTQ+ มาอยู่พอสมควร ซึ่งวันนี้เนี่ย เราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆ ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหน เราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอ แล้วก็ เราสองคนไม่จำเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้ เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็อยากจะชื่นชม ชาล็อตเมื่อกี้ที่ร้องเพลง เก่งขึ้นมากๆ เก่งไหมคะ สวยไหมคะ ขอบคุณชาล็อตมากๆที่วันนี้ร่วมมาเป็น guest พิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญ แขกพิเศษ <laughs> มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเรียนจะบอก แต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคริปต์มาหรือเปล่า นี่อาจจะบอกว่าไม่ได้คิด มันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง หนูเน้นการกระทำมากกว่า หนูจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ หนูไม่เคยขออะไรเลย หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมคะ <laughs> หนูจะขออะไร
ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิ ที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่หรอคะ
จริงๆ ถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไร <laughs> จะปิดไฟทำไมเอ่ย
ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะ
วันนี้คุณพ่อหนูมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
Hi ป๊าป๊า <laughs> Hi Daddy
<laughs> นี่อยู่นี่
Hi
She's my sister right now. I really love her.
My name is Engfa Waraha and my nickname is <laughs> Fa.
Love you daddy <laughs> อันนี้คงจะเป็น daddy ตัวจริงนะคะก็อย่างที่
แล้วก็
ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยมี ตลอดระยะเวลา 4-5 เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็ เนาะ ปัญหาดราม่าอุปสรรคต่างๆ ก็เยอะมากจริงๆ แต่ว่าพวกเราสองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคน มีความสุขไหมคะ มีแหละเนาะ <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาล็อตออสตินหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก